สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พา พี่น้องพา FC ครับเข้าป่า กับหา รังผึ้งหามิ่มพี่น้อง หลังจากที่อยู่กับรำน้ำเสียวมาหลายมื้อหลายวัน วันนี้พาพี่น้องมาเมืองครับเข้าป่าหารังผึ้งหามิ่ม นะครับผม พาพี่น้องไปกันแล้วกันเนาะ นะครับผม บรรยากาศ นะครับบรรยากาศ เป็นป่าเป็นโนนเป็นดอน นะครับผมเป็นโนนเป็นดอน ครับเป็นดอน เล็กๆเป็นป่าเล็กๆ นะครับบรรยากาศ รอบๆด้วยทุ่งไร่ทุ่งนากันแล้วกันครับผม พาพี่น้องมาเมืองกันแล้วกันนะครับ หลังจากอยู่กับรำน้ำเสียวหาปูหาปลา นะครับผม วันนี้มา หาห้างมิมพี่น้อง หามิมเล็กห้างมิมรังเล็กๆรังไม่ใหญ่นะครับผม ห้างน้อยๆเนาะกับบ้าน แถวผมนี่บอกใครมีห้างใหญ่นะครับผม พาพี่น้องไปเมืองกันแล้วกันนะครับผม ห้างทอใดทอกำปั้นมาพี่น้องนะครับประมาณเท่าไหร่ครับผม ประมาณเท่าไหร่พี่น้องนี่ครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับ รังไม่ใหญ่ครับรังเล็กๆห้างน้อยๆครับ แต่ว่าจะมีน้ำผึ้ง หรือจะไม่มี ครับพี่น้องปกติจะมีนะครับผม ปกติก็จะมีนะครับปกติก็จะมี ก็ ไม่ว่ากันนะครับผม นะครับผม รังเล็กๆนะครับ อยู่อุ้มน้ำเล็บแมวครับผม อยู่ นี่นะครับ อุ้มน้ำเล็บแมวพี่น้อง นี่นะครับ ครับ รังไม่ใหญ่นะครับ ต้องอาศัยเครื่องทุ่นแรง นะครับผม น่าจะมี หัวหนามเนาะ ครับ นะครับผม รังไม่ใหญ่ รังเล็กเดี๋ยวพี่น้องโอ้หนาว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 ครับ น้ำหมกเล็บแมวครับผม ครับ ช่วงนี้เราก็เป็นช่วง เดือนธันวาคมนะครับ ช่วงหน้าลม กับห้างผึ้งหรือว่าห้างมิมพี่น้อง จะไม่ค่อยอยู่สูงนะครับ อันนี้ครับอยู่สูงจากพื้นดินประมาณสัก30 เซนติเมตรนะครับ30 เซนติเมตรพี่น้อง ครับผม พอจะมาสูนปั๊บ นะครับเอาเรื่องเลยครับผม มาสูนปั๊บมาหยอปั๊บเอาเรื่องเลยนะ พี่น้อง เล็กแต่ว่าน้ำเต็มนะครับผม พี่น้องครับ เล็กแต่ว่าน้ำเต็มนะ ผม น้ำ เล็กแต่ว่าน้ำเต็ม โอเคนะครับผม เล็กแต่ว่าน้ำเต็ม ครับพี่น้องครับห้างบ่อใหญ่ครับ ห้างเล็กๆนะครับแต่ว่ามีน้ำพี่น้อง ครับ ห้างเมมนี่นะครับหรือว่าห้างผึ้งพี่น้อง รังผึ้งจริงๆครับอยู่แถวบ้านนะครับจะไม่ค่อยมีนะครับผม แถวจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ก็จะมีเป็นบางอำเภอ นะครับบางอำเภอกับบ่มีนะครับ สำหรับอำเภอ ผมอยู่นี่มีก็ห่างๆนะพี่น้อง แทบจะไม่มีเลยนะครับผมแทบจะไม่มีรังผึ้งหมายความว่าผึ้งใหญ่นะครับพี่น้องผึ้งหลวงนะครับอันนี้ครับ อันนี้คือว่าห้ามมิมเด็ก นะครับ ภาษากลางก็ว่ารังผึ้งนะครับผม แต่มันไม่ใหญ่นะครับผมมันไม่ใหญ่แต่ว่านะครับ น้ำก็เกือบเต็มนะครับผมน้ำเกือบเต็มนะครับผมถ้าทางจะดุ เรื่องไม่ย่อยนะครับผม เพิ่นว่าเล็ก นะครับ เล็กแต่ว่าดุ ดุ เล็กดุพี่น้อง นะครับผม น้ำเล็บแมวหลายครับ ส่วนมากจะอยู่ต่ำๆครับส่วนมากจะอยู่อุ้มน้ำเล็บแมวครับมากกว่านะครับจะมีกอไผ่ต้นไม้สูงๆก็ยังไม่อยู่นะครับพี่น้องช่วงนี้ครับจะอยู่เล็กๆจะอยู่ต้นไม้ ต่ำๆนะครับต้นเล็กๆนะครับผมนี่ครับผมนี่ครับ อยู่แป๊บเดียวก็ห่างพื้นดินประมาณสัก30 เซนติเมตรนะครับผมพี่น้องประมาณ30 เซนติเมตรประมาณ2 คืบ นะครับ2 คืบเป็น1 ศอกประมาณไม่ถึงศอกด้วยซ้ำไปนะครับผม ครับผม นี่นะครับ โอ้โหพี่น้อง เล็กครับ เล็กแต่ว่าน้ำเต็มนะครับผม เล็กแต่ว่าน้ำโอเคนะครับ สายหวานไม่พลาดนะครับพี่น้อง สายหวานห้ามพลาดนะครับ จุ๊บพี่น้องโอ้โหครับผมดูสิครับ ดูครับดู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 ครับดู สายหวานไม่ควรพลาดนะครับผม ช่วงนี้เนาะพี่น้อง เมื่อไหร่บ่ได้ไป กับหาปูหาปลากับมาหารังผึ้งพี่น้อง อยากกำลังหารังผึ้งก็ไปขายรองเท้าหัวโต <laughs> ก็ขอบคุณ FC กันแล้วกันเด้อนะครับผู้ที่อุดหนุนนะครับ ใครกดไลค์กดแชร์ผมก็ขอให้ร่ำให้รวยกันแล้วกันขอให้ถูกหวยรางวัลที่1กันแล้วกันเด้อพี่น้องใครกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด กระดิ่งขอให้ร่ำให้รวย พี่น้องครับผม ครับผม ครับผม นี่ครับ ครับผมนี่นะ ครับผม นะครับผม นะครับผม ครับ เล็ก พี่น้องครับเล็กแต่ว่าน้ำเต็มนะครับผมเล็กน้ำเต็มนะ พี่น้องอุ๊บโอ้ยพี่น้องอยู่กับอุ้มน้ำเล็บแมว อยู่น้ำเล็บแมวนะครับผม อยู่อุ้มน้ำเล็บแมวคักๆเลย นี่นะครับผมอยู่อุ้มน้ำเล็บแมว อุ้มน้ำแบบเล็บแมวคักๆเลยพี่น้อง นะครับ อยู่อุ้มน้ำเล็บแมว นะครับผม นะครับ <laughs> เดี๋ยวนะครับโอ้ครับผมครับ นะครับผม ลูกอมน้ำเล็บแมวนะครับ นะครับ เล็กแต่ว่าน้ำเต็มนะครับผม เล็กแต่ว่าน้ำเต็ม นะครับ ครับ เล็กแต่ว่าน้ำเต็มนะครับผม เล็กๆนะครับ ผึ้งป่าตามธรรมชาติพี่น้อง น้ำผึ้งป่า 100% ครับผม นะครับผมฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณและขอบคุณครับ ติดตามคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ